Super Model Networks เว็บไซต์ส่งงานตลอดชีพ ถ่ายรูปตลอดชีพ เรียนการแสดงทั้งปี มีระบบนักธุรกิจแมวมองรองรับ สมัครเพียง ห้าพัน บาทตลอดชีพ สมัครที่ Super Model Networks ศูนย์ สอง เก้า สี่ ห้า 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 ศูนย์ ศูนย์
สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาววชาพร จูทะลงค่ะ ชื่อเล่นชื่อส้มโอ ปัจจุบันเรียนอยู่ที่มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ ชั้นปีที่สี่ คณะมนุษยศาสตร์ เอกวิชาภาษาจีนค่ะ ค่ะ ความใฝ่ฝันของส้มโอนะคะ ก็อยากเป็นนักแสดงค่ะ เข้าสู่วงการบันเทิงนะคะ ปัจจุบันส้มโอได้รวบรวมเพื่อนสมาชิกที่มีความใฝ่ฝันทางเดียวกันนะคะ เกี่ยวกับการเต้นเข้ามาเป็นทีม ทีม Rose Winter ค่ะ ซึ่งส้มโอเนี่ยเป็นหัวหน้าทีมแล้วก็ดูแลจัดการทีมทุกอย่างเองเลยค่ะ ก็เพื่อนๆสามารถค้นหาคำว่า Rose Winter ใน YouTube แล้วก็ทาง Facebook ค่ะ ค่ะสำหรับวันนี้ส้มโอ วชาพร จูทะลง และทีม Rose Winter ขอฝากผลงานให้ท่านผู้ชมด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
Super Model Networks เว็บไซต์ส่งงานตลอดชีพ ถ่ายรูปตลอดชีพ เรียนการแสดงทั้งปี มีระบบนักธุรกิจแมวมองรองรับ สมัครเพียง ห้าพัน บาทตลอดชีพ สมัครที่ Super Model Networks ศูนย์ สอง เก้า สี่ ห้า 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 ศูนย์ ศูนย์